สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเอ๋ยเรามาสรุปบนกัน สรุปบนก่อน ก่อนจะไปสรุปล่าง ดูล่างอีกสองคลิป <laughs> เดี๋ยวจังสรุป ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ดูกันเลย เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชุด มีหกคลิปด้วยงวดนี้ เพราะว่า วันมันยืดออกเนาะ สามสิบเอ็ดวัน มันก็เลยไล่ เรามาดูสูตรที่หนึ่ง ลงไปเลย เนี่ย สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สาม สี่ ห้า หก หกคลิปเด้งวดนี้ เราดูสูตรที่หนึ่งเอาแปดศูนย์นะคะ ปากกาสี ปากกาสีไปไหน ไม่เห็นเลย เล็กน้อยไปเห็นแล้ว สูตรที่หนึ่งมีแปดศูนย์ แปดศูนย์ไม่มีมีตัวเดียวเลย แปดศูนย์ไม่มีมีตัวเดียวเลย แปดศูนย์ได้หนึ่ง แปดหนึ่งมีหนึ่ง แปดหนึ่งก็มีหนึ่งแต่ศูนย์นี่เข้าดีดิ สูตรที่หนึ่งนี่ไม่เคยผิดสักงวดเลย ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์มีหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ก็มีหนึ่งแต่เข้าดีเด้อ สูตรนี้ สูตรนี้แต่เข้าดีดิ งวดก่อนมันก็เข้าสูตรที่หนึ่งนี่แหละ แปด ศูนย์ศูนย์เท่าหนึ่ง แปดห้า ตัวกันได้นี่แปดห้าหนึ่งสอง สาม สี่ สี่ สี่สูตร ห้า ตัวตัวกัน มีห้า มีห้า แปดห้ามีห้า ศูนย์ห้ามีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ เจ็ดห้ามีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ เจ็ดห้ามีสี่ หนึ่งห้ามีหนึ่ง หนึ่งห้ามีหนึ่ง หกเจ็ดมีหนึ่ง หกเจ็ด หกเจ็ด มีหนึ่ง ชอบมา ชอบมาน้อยๆ มันไม่มาเยอะ หนึ่งหกก็มีหนึ่ง หกแปดแปดหกมีหนึ่ง มีสอง มีสาม แปดหกมีสาม เจ็ดเจ็ดมีหนึ่ง เจ็ดเก้ามีหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง มีที่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดมีหนึ่ง ศูนย์เก้าก็มีหนึ่ง ศูนย์เก้าก็มีหนึ่ง ติดหนึ่งเยอะ <laughs> เลขที่จะออกมันจะมีน้อยๆเนาะ แต่มันออกที่สูตรนี้นะงวดก่อน มี หนึ่ง เก้าหกมีหนึ่ง เก้าหกก็มีหนึ่ง ศูนย์หกมีหนึ่ง ศูนย์หกมีที่หนึ่ง หกห้ามีหนึ่ง หกห้าที่อันดับหนึ่งเลยจะมา หกห้า เก้าห้า มีหนึ่ง เก้าห้ามีหนึ่ง มีสอง เก้าห้ามีสองรวมชุดนี้ เอาเก้าห้าคือมาหน่อยใช้มาเก้าห้าอยู่เลย ศูนย์ห้าเจ็ดห้าบ่แปดห้า อืมมาเก้าห้ามันจะมาแปดห้าบ่วะ เก้าแปดมีหนึ่ง จบแล้ว เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้าตัวไหนจะเยอะ ศูนย์ห้ามีหนึ่ง ศูนย์ห้า เจ็ดห้า แปดห้าอันดับหนึ่งเลย เก้าห้าลงมาไหมนี่ค่ะ เก้าห้าอันดับสองแปดหกอันดับสาม แปดหก เอาแปดหก เก้าห้าคือตัวกันไว้เนาะ อันนี้เรากันมันไว้เด้อ เรากันไว้สี่หางห้าหาง <laughs> หลักร้อยของเราเอาเจ็ดเลยเอาเจ็ดเอาตาม เอาตามมันนั้นเลยเนาะ เอา เอาห้าบวกสาม หลักร้อยหลักหน่วยด้วยจ้ะ ห้าบวกสาม แต้มเลยจะแต้ม แต้มรวม ห้าบวกสามห้าแล้วหกเจ็ดแปดนี่แปด เก้าศูนย์เราเอา เอาตามตามนี้เนาะ หลักร้อยเรามีเจ็ดกับแปด สี่ด้วย อีกสูตรหนึ่งได้สี่ห้า สูตรหนึ่งได้เจ็ดแปด เราจะเอาแปดห้า เจ็ดใส่ เจ็ดแปดห้า แปดบวกเจ็ดเป็นสิบสองได้ศูนย์แต้มศูนย์ได้นี่ แปดห้าอีกจะเอาแต้มเก้าเนาะแปดห้าไว้แปดศูนย์ แปดบวกห้าเป็นสาม สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหก เอาหกเลยไม่มีไม่มีไม่เข้าเลย แต่ได้แต้มแต้ม ห้าบวกหกเป็นหนึ่งแต้มเก้าตัวนี้ แต้มแปดนะเอาแต้มแปดเนาะห้ามันเด่นตัวนี้เราจับตัวนี้นะคะ โอ้ยซื้อเจ็ดห้าวันนี้ ซื้อแปดเจ็ดห้าเนาะ ซื้อแปดเจ็ดห้าซื้อเต็มสปีดไปแล้ว ซื้อแปดเจ็ดห้า แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกห้าเป็นหนึ่งก็ไม่ได้เจ็ด เจ็ดแต้มศูนย์แล้วแต้มเก้าแล้ว แปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า แต้มหก แต้มแปดละ แต้มแปดมันก็เป็น สิบสาม สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เอาห้าเลย <laughs> ห้าแปดห้าเนาะ อันนี้เข้าแต้มเข้าแต้มหมดนะคะแต่ไม่รู้จะมาแต้มไหนแต่ชอบตัวนี้ด้วยจ้ะ กลับตัวด้วยบางทีมันเป็นเจ็ดห้า เด่น เด่นสุดๆคือตัวนี้ เจ็ดแปดห้า แต่อันนี้ก็กันไว้ด้วยจ้ะ แต่ตัวนี้สูตรนี้มันชนกันเยอะคือตัวนี้ อันนี้สี่สูตรด้วยนี่ เอาไปเตรียมให้เลยสี่สูตรนี่ ศูนย์ห้าหลักร้อยหลักร้อยนี่มีตัวนี้นะคะ สี่ห้าเจ็ดแปด เอาตัวไหนมันเข้าแต้มห้าก็เข้าแต้มแปด สี่ไม่มี ถ้าถ้าเก้าห้ามันจะเข้าอยู่ เอาใส่จับใส่เองนะ ถ้าชอบตัวไหนก็จับใส่เอง แต่เอาจะเอาตัวนี้ เจ็ดได้แต้มศูนย์ หกไม่มี ไม่เอามัน แต่ห้ามี นี่แหละ แต้มเก้าก็จริงอยู่ แต่มันเป็นนี้ ถ้าละห้าออกแปดห้าดิ แต่ถ้ามันออกเจ็ดห้า เจ็ดห้าก็เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม เอานี่แหละ สรุปอย่างนี้แหละเนาะ ชอบตัวไหนก็จับหลักร้อยใส่เองนะคะ หลักร้อยนี้เอาสองตัวนี้เลย มันชนกันเยอะคือแปด แต่แต่มันมาอย่างนี้ก็เลยเอาเจ็ด เพราะว่าเจ็ด ถ้าแปดมันจะมาตัวนี้ ถ้าเจ็ดมันจะมาแปดห้า ถ้าถ้าถ้าอีกเจ็ดอีกตัวนี้แหละตัวเดียวกันเลย ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองแต้มศูนย์เหมือนกัน ถ้ามันมาตัวกลับ ถ้ามันมาเนี่ยเจ็ดกับแปดหลักร้อยนะคะ ถ้าแปดมันจะมาเจ็ด ถ้าเจ็ดมันจะมาแปดห้าแต้มศูนย์เหมือนกัน ถ้ามาแต้มศูนย์ดิ มีแต้มศูนย์แต้มเก้าแต้มแปดมีแต้มนะคะแต้มเอาแต้มเอาศูนย์นี้ยังไม่เคยหลุดเลยแต่แต่ปีของปีนี้นะคะ ปีที่แล้วหลุดสองครั้งอยู่ แต่ไม่ใช่แต้มได้แต่ก่อน ก็เห็นแต้มมันเข้าดี ก็เลยเอาตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาสูตรแต้มให้ดูนี่แหละสูตรมันร้อยบวกหน่วย ลองทำดูนะคะ แคปไว้ลุ้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แต่แต่เอสจัดไปแล้วเนี่ย ทั้งสี่ตัวนี่แหละ ชอบไม่ชอบก็เอา แต่เน้นหนักตัวนี้กับตัวนี้ ชอบแต้มศูนย์ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือนคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า